หันไปดูทางฝั่งกัมพูชาซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่จะต้องมาเคลียร์กันกับเรานะครับเรื่องเขตแดนถือแผนที่กันคนละฉบับนะเรา1ต่อ 50,000 เขาถือ1ต่อ 200,000 นะฮะก็เป็นปัญหากันอยู่มีปัญหาไม่เป็นไรก็คุยกันแต่กัมพูชาเนี่ย วันนี้พิสูจน์แล้วว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะไม่อยากคุยอยากแต่จะเอาอยากแต่จะได้เมื่ออยากแต่จะเอาอยากแต่จะได้เนี่ยนะครับมันก็ต้อง คุยกันเยอะนะคุยไม่รู้เรื่องก็ค่อยว่ากันยกระดับกันอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่ากัมพูชาตอนนี้เนี่ยนะโอ้โหสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาปลุกระดมคนกัมพูชากันอย่างเต็มที่เลยนะครับล่าสุดนี่นะ ชวนชาวกัมพูชาซึ่งก็ลำบากยากจนข้นแค้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับบอกว่าเอาควักเงินกันหน่อยนะครับควักเงินกันหน่อยพวกเรานะพวกเราคนเขมรรักชาติไหมรักชาติต้องบริจาคเงินนะฮะ สมเด็จฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภากัมพูชาแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับซึ่งให้คนไทยเข้าไปได้แล้วหลังจากที่บล็อก IP address จากเมืองไทยไประยะหนึ่งเพราะว่าคนไทยเข้าไปเอาทัวร์ไปลงนะรู้จักคนไทยน้อยไปชาวเน็ตไทยนี่นะไกลแค่ไหนเราก็ไปนะครับเพราะว่ามันไปผ่านอินเทอร์เน็ตนะจนแอดมินของฮุนเซนเนี่ยนะครับทนไม่ได้นะครับที่ คนไทยเนี่ยเข้าไป ด่าเข้าไปโต้แย้งต่างๆเขาบล็อกเลยแต่ว่าตอนนี้โอเคเขาให้เราเข้าไปดูได้แล้วเนี่ยนะครับเช้ามาสื่อไทยก็ต้องคอยติดตาม Facebook ของฮุนเซนนั่นนะฮะ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนนะครับเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาบริจาคเงินให้กับกองทุนเพื่อสนับสนุนกองทัพกัมพูชานะครับผ่านมูลนิธิ CTN มูลนิธิ CTN เนี่ยนะครับ เป็นมูลนิธิเพื่อตั้งขึ้นมาในการปกป้องชายแดนของกัมพูชานะครับสนับสนุนการ ต่อสู้เพื่อปกป้องชายแดนกัมพูชาทุกรูปแบบแล้วก็ดูแลเสริมสร้างกำลังทหารประจำการบริเวณชายแดนให้พร้อมตลอดเวลานะครับเขารวมถึงกองทุนนี้นะครับจะเป็นกองทุนที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ย นะจะเป็นนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการนำประเด็นเรื่องชายแดนนะครับสามปราสาทกับที่ช่องบกเนี่ยไป ฟ้องศาลโลกคือพูดง่ายว่าเป็นค่าใช้จ่ายของกัมพูชาจะไป นำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกนะฮะ เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็มีรายงานนะว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมีทรัพย์สินประมาณ500ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสัก ถ้าอาตีว่า1,000 ดอลลาร์1,000 ล้านดอลลาร์นะถ้าสมมติ1ดอลลาร์อยู่ที่34 บาทเนี่ยนะครับก็มีประมาณ 34,000 ล้านบาทนะแต่ว่า มาเรี่ยรายเงินชาวกัมพูชาซึ่งมีเงินเดือนเฉลี่ยรายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสัก 5-6 พันบาทนะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยของรายได้ของกัมพูชาเขาก็มีการ ระดมนะเรียกว่าระดมทุนนะครับให้คนกัมพูชาเอามาบริจาคกันหน่อยนะครับให้กองทุนนี้นะครับมูลนิธินี้นะครับมูลนิธิ CTN เนี่ยนะครับเป็นของสถานีโทรทัศน์ CTN ซึ่งเป็นหนึ่งในสื่อที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชานะครับแล้วก็ เขาก็เอาภาพนะภาพของ สมเด็จฮุนเซนภาพของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนะมาเป็นพรีเซนเตอร์นี่มี QR code ด้วยนะสแกนได้เลยนะใครอยากบริจาคอะไรประมาณนั้นนะครับฮุนเซนบอกว่ากองทัพต้องเตรียมพร้อมเสมอและต้องใช้เวลายาวนานและการต่อสู้ผ่านศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮกก็ต้องใช้เวลายาวนานเช่นกันอย่างนั้นเลยนี่นะผมไม่ได้เชิญชวนท่านแต่เพียงอย่างเดียวนะครับผมบริจาคเป็นตัวอย่างนะ ฮุนเซนเนี่ยนะครับบอกว่าผมและเมียของผมภรรยาของผมเนี่ยก็บริจาคเงินเป็นทุนประเดิมนะครับ300 ล้านเรียวนะครับ300 ล้านเรียวซึ่งเป็นเงินสกุลของกัมพูชาเนี่ยนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ2,400,000 บาทให้กับกองทุนนี้เป็นทุนประเดิมที่เหลือก็คนกัมพูชานะครับบรรดาเศรษฐีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ได้รับการเชิญชวนอ้าวนะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้สะท้อนอะไรคุณผู้ชมสะท้อนว่า ผู้นำกัมพูชาเนี่ยนะฮะ เขาเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องยาวเขาจะสู้กับเราไปตลอดเลยนะถึงขนาดเชิญชวนมาตั้งกองทุนนะคือเข้าใจแหละครับว่าไอ้การตั้งกองทุนเนี่ยนะครับเงินมันอาจจะได้จำนวนหนึ่งนั่นแหละนะก็อาจจะพวกนักธุรกิจที่เป็นเครือข่ายและได้รับผลประโยชน์จากระบอบฮุนเซนเนี่ยเขาก็คงจะต้องช่วยกันลงขันเพราะว่าผู้นำเขานำไปแล้วนะพวกบรรดานักธุรกิจที่อยู่ในเครือข่ายของฮุนเซนก็คงต้องสมทบตามไปประมาณอย่างนั้นแล้วก็ ประชาชนอาจจะไม่ค่อยมีสตางค์แต่เขาสร้างภาพให้เห็นว่า เขาสู้ยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำไทยที่ไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้แล้วเที่ยวไปจู้จี้จุกจิกว่าเปิดด่านปิดด่านให้ตรงเวลากันได้ไหมจะได้ค้าขายกันได้สะดวกประชาชนจะได้ค้าขายสะดวกเนี่ยนะครับ อันนี้อ่านข่าวแบบนี้บ้างเอาข้อมูลเหล่านี้ใส่สมองบ้างหรือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรู้อยู่แต่ว่า ฟังใครมานะหรือคุณเซนโทรศัพท์มาหาบอกช่วยพูดให้หน่อยว่าให้เปิดด่านตรงกันหน่อยนะ หลายคนเห็นข่าวที่เราฉายให้ดูเมื่อวานที่นายกไปที่จังหวัดสุรินทร์และไปนั่งประชุมนะครับแล้วก็ไปบอกแม่ทัพว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วคนบอกโอ้โห ส่ายหัวเลยนะครับนะฮะคุณแพทองธารเนี่ยไอ้ความรู้เรื่องศึกสงครามเนี่ยไม่รู้เนตรนารีสมัยเป็นนักเรียนได้เรียนหรือเปล่าผูกเงื่อนเป็นหรือเปล่ายังมีหน้าไปแนะนำแม่ทัพซึ่งเขาอยู่กับสถานการณ์มาสู้รบ ปรบมือกับกัมพูชามานานบอกให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับแหม มันก็ ต้องบอกว่า ไปแล้วไปทำให้เขาเสียเวลานะครับเสียจังหวะนะจะโคนในการ ทำศึกครั้งนี้นะครับ